สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่า ดวงของคุณนะครับความรักจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกนะครับ เปิดไปได้ไพ่ Knight ถือเหรียญ The High Priestess นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ Four of Pentacles The Magician แล้วก็เป็นไพ่ สองถ้วยโอเคครับไพ่ค่อนข้างดูมีในเรื่องของการที่แบบตัวคุณเองอาจจะมีปัญหามีประเด็นกันในช่วงแรกแต่ว่ามันอาจจะมีในเรื่องของการ ค่อยๆคลี่คลายในเรื่องของปัญหาได้หรือว่าอาจจะค่อยๆแบบคุยกันได้หรือว่าปรับอะไรดีๆความรู้สึกดีๆต่อกันและกันได้อีกครั้งหนึ่งอ่ะเพราะว่ายังไงความรักความสัมพันธ์ก็ได้สองถ้วยนะครับแปลว่าจริงๆคุณกับเขาก็ยังคงเป็นอะไรที่ยังสามารถแบบไปต่อกับในเรื่องของความสัมพันธ์ได้แหละหรือคลี่คลายปัญหาสิ่งต่างๆนะครับอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันแต่ว่ามันก็ต้องต้องใช้เวลาในช่วงขณะหนึ่งแหละมันอาจจะดูนิ่งบ้างดูเงียบบ้างไปในช่วงขณะหนึ่งนะครับเพราะมีไพ่ไหนถือเหรียญต้องพยายามอดทนใจเย็นกับในเรื่องของความรู้สึกสิ่งเหล่านี้แล้วก็ต้องพยายามปรับมุมมองปรับความคิดปรับ mindset อะไรหลายๆอย่างเพื่อให้สอดคล้องกับในเรื่องของความรู้สึกให้มากกว่านี้อย่าเพิ่งยึดติดอยู่ในเรื่องของปัญหาอย่าเพิ่งไปยึดติดในเรื่องของความไม่ชัดเจนสิ่งต่างๆเพราะว่าอะไรเพราะตอนนี้คุณกับ เขาอาจจะดูลักษณะของการมีความเป็นเซนซิทีฟต่อกันค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลยต้องใช้เวลากับการพิเคราะห์พิจารณาแล้วก็เจรจาคุยกันนะครับปรับความรู้สึกในช่วงของสิ่งต่างๆเหล่านี้เนาะมันเป็นช่วงทดสอบ ใจของคุณกับเขาแหละว่าตัวเราเองกับเขาเนี่ยจะยังไปต่อกับในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ดีหรือมากน้อยแค่ไหนอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะต้องใช้เวลาในเรื่องของความแบบ ต้องใช้เวลาความเนิ่นนานเนี่ยเป็น ชั่วขณะหนึ่งเลยแหละเพื่อที่จะพิสูจน์ได้ว่าตัวเราเองกับเขาเนี่ยสามารถที่จะยังไปต่อกันได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าคือเท่าที่ดูคือมันก็ไม่ได้มีไพ่แบบร้ายๆจริงๆหรอกแต่มันก็ยังเป็น ความรู้สึกหรือความอ่อนไหวนะครับแล้วก็ความคลุมเครืออยู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเองเนาะทีนี้เรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันบ้างว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์เพิ่มเติมกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่ The Hermit Nine of Pentacles นะครับ The Fool แล้วก็เป็น Knight ถือไม้ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ เป็นไพ่ Six of Pentacles อิทธิพลใต้สำรับคือ Justice เนาะ โอเคครับ ไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าตัวเราเองอาจจะต้อง balance สมดุลไปในช่วงขณะหนึ่งก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรแบบปุ๊บปั๊บตัดสินใจเลยอะไรแบบนี้ เพราะบางครั้งเราอาจจะใช้ในเรื่องของภาวะอารมณ์ ความรู้สึก แล้วเราอาจจะค่อนข้างดูเหมือนกับว่า เหมือนตัดสินใจไปแล้วเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเสียใจภายหลังได้ ไพ่เนี่ยขึ้นมาในลักษณะที่ว่ายังไงความรักความสัมพันธ์น่ะ ถ้าเราพยายามคุยกันได้หรือตกลงกันได้หรือว่า เขาเรียกว่าเหมือนกับว่าทำให้ทุกอย่างมันดูแบบสมดุลได้อะความรักของคุณจะยังคงไปต่อนะครับ เพราะว่ายังไงมันก็ยังมีไพ่สอง อ่าไพ่สองถ้วยเกิดขึ้นสอง สองถ้วยคือ soulmate แปลว่าอะไร แปลว่าตัวเราเองยังสามารถที่จะมีความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบลักษณะของการที่เขากับเราจะเป็นคู่ครองเป็นคนรักต่อกันได้นะครับ ถึงแม้ดาวความรักของคุณเนี่ยจะไปตกในภพเรือนมรณะ แต่มันก็อาจจะแบบบุกบาฝ่าฟันใช้เวลากับการพิสูจน์ตัวตน พิสูจน์ความชัดเจนอะไรหลายๆอย่างแล้ว มันทำให้เขากับเราสามารถที่จะเคลียร์แล้วกลับมามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ มีไพ่ใบนี้คือเก้าเหรียญแต่ทรงนี้บอกเลยว่าต้องใช้เวลานิดหนึ่ง ถ้าเกิดใครที่ใจร้อนเนี่ยบอกเลยนะครับว่าอาจจะตกม้าตายก่อนได้นะครับ อันนี้ต้องระมัดระวัง แต่ว่าถ้าเกิดเราพยายามลอง ถอยห่างออกดู แล้วลองพิเคราะห์พิจารณาดูว่าตกลงแล้วอ่ะ กว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขายังจะไปต่อกันได้ไหม หรือคุณอาจจะต้องพยายามทบทวนนะครับ เรื่องสิ่งต่างๆให้มากกว่านี้ไพ่ The Hermit บางครั้งเราต้องทบทวนนะครับว่าแบบเออสิ่งทั้งหมดที่เราเห็น สิ่งทั้งหมดที่เราทำ สิ่งทั้งหมดที่เขาทำกับเราเนี่ย มันมีอนาคตไหม มันไปต่อไหม หรือว่ามันเป็นแบบความเห็นแก่ตัวของ เขาคนนั้นคนเดียว หรือว่าเป็นความรู้สึกที่เราแบบไม่ได้อยากไปต่อกับเขาแล้ว หรือว่าเราก็แค่แบบเออยึดติดอะไรบางสิ่งเท่านั้น แต่จริงๆเราก็คงไม่ได้อยากอยากมีเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ หรือเขาหรือเรายังอยากมีเขาอยู่อะไรแบบนี้ เราพยายามจะต้องแบบทำให้เขานั้นกลับมาได้อะไรแบบนี้ มันต้องคิดก่อนนะนะครับ The Hermit แปลว่าเราต้องพยายามตกผลึกด้วยการคิดตัดสินใจนะครับ ด้วยความรู้สึกที่มีต่อตัวเองอะสักระยะหนึ่ง การที่เราถอยห่างออกจากความสัมพันธ์เนี่ย มันมีข้อดีอยู่ตรงที่ว่าคุณจะได้ไม่ไปโฟกัสในลักษณะของการกระทำของเขา บางครั้งเนี่ยการกระทำของเขาเนี่ยมันมีผลต่อจิตใจของเราตลอดเวลาอืมนะครับหรือความเชื่อมั่นอะไรแบบเนี้ยแต่พอเราแบบเริ่มอยู่กับตัวเองอ่ะมันเริ่มได้คิดได้ทบทวนอะไรหลายๆอย่างได้ดีขึ้นได้แบบปรับมุมมองปรับความคิดอะไรหลายๆอย่างได้ดีขึ้นแล้วเราก็ไม่ได้ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะครับมากจนเกินไปเพราะอะไรเพราะว่าการที่เราไม่เห็นคู่กรณีอย่างเขาอยู่เนี่ยมันจะทำให้เราค่อนข้างเปิดใจแล้วก็คุยกับตัวเองนะครับเคลียร์ความชัดเจนให้กับตัวเองได้แล้วเราก็จะสามารถรักตัวเองได้พอที่บางครั้งเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทั้งหมดที่เราทำมาเราอาจจะทำเพื่อความอดทนเท่านั้นหรือเปล่าจริงๆเราอาจจะไม่ได้รักเขาแล้วก็ได้บางคนอาจจะเพิ่งรู้ตัวว่าจริงๆแล้วฉันทำอะไรอยู่เออทำไมฉันต้องยอมเขาตลอดเออจริงๆแล้วฉันไม่มีเขาฉันก็อยู่ได้ไม่ใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะบางครั้งเราอาจจะกลับไปรักตัวเองมากขึ้นจากไพ่เก้าเหรียญนะครับเออมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะเพราะว่าการที่เราได้ถอยออกไปแล้วอะความรู้สึกมันมีการเปลี่ยนแปลงอะนะครับเราก็ต้องสังเกตพฤติกรรมและถามใจตัวเองตลอดว่าเรายังคงต้องการเขาอยู่หรือเปล่าถ้าคำตอบคือเฮ้ยเราอยู่คนเดียวได้นะเราก็โอเคนี่หว่าเราไม่จำเป็นขอโทษนะครับเราอยู่คนเดียวได้นี่เราไม่จำเป็นต้องแบบเออมีเขาก็ได้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยคุณอยากเอออยากทำอะไรคุณก็ทำได้แล้วทีเนี้ยคุณก็จะไม่ติดกับดักในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ถ้าเกิดคุณถอยห่างออกไปแล้วใจเรายังภาวะพะวงใจเรายังอยากมีเขาตลอดเวลาใจเรายังยิ่งคิดถึงเขาตลอดเลยอะไรประมาณนี้แสดงว่าความรู้สึกระหว่างเขากับเราคุณยังอยากไปต่อคุณยังอยากมีเขาอยู่นะครับอะไรประมาณนี้ดังนั้นไปถามใจตัวเองก่อนว่าตกลงแล้วอ่ะเรายังคงต้องการเขามากน้อยแค่ไหนอย่างไรอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องพิเคราะห์พิจารณานะครับให้ถี่ถ้วนก่อนไปชั่งใจดูก่อน justice คุณต้องสมดุลคุณต้อง balance ให้ได้ว่าตกลงแล้วสิ่งที่เราจะต้องไปต่อเนี่ยสำหรับใครที่ไปต่อเนี่ยคุณต้องดูด้วยนะครับว่าจุดกึ่งกลางนะครับระหว่างความรู้สึกของเขากับเราอ่ะเราต้องไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปถ้ามากเกินไปเราก็ควรถอยออกบ้างนิดนึงเพื่อให้ความสัมพันธ์มันไม่อึดอัดจนเกินไปนะครับแต่ถ้าเกิดมันน้อยเกินไปคุณก็ต้องเติมเต็มความหวานให้กับกันและกันมากขึ้นนั่นคือสิ่งที่คุณอาจจะต้องพยายาม balance แล้วก็สมดุลทุกอย่างให้มันดูโอเคกว่านี้นะครับเนาะแล้วเราก็ต้องพยายามปล่อยวางความรู้สึกที่มันเป็น negative ในเรื่องของภาวะอารมณ์เพราะว่า The High Priestess มาเนี่ยจริงๆตามตำนานเนี่ยบอกว่า The High Priestess คือผู้หญิงที่เป็นนักบวชหรือสังฆราชินีนั่งอยู่บนประตู โลกแห่ง ปัจจุบันและ ความตายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตำนานไพ่บอกประมาณนั้นแล้วก็อยู่ใต้บาดาลแล้วก็มีเสาขาวกับเสาดำที่มันเป็นกึ่งกึ่งกลางๆกับในเรื่องของการตัดสินใจหรือคลุมเครือนั่นเองดังนั้นอะไรที่ยังคลุมเครืออยู่ต้องใช้ความคิดต้องตกผลึกต้องพยายามอยู่กับตัวเองแล้วตัดสินใจให้ได้หรือพยายามทำให้ตัวเองเป็นอิสระกับความรู้สึกอย่าไปหลงในเรื่องของความรู้สึกจนเกินขอบเขตเพราะว่าอะไรครับเพราะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีความรู้สึกว่ายิ่ง เรามีความรู้สึกเราก็ยิ่งหยุดยั้งตัวเองไม่ได้นะอะไรประมาณนั้นน่ะดังนั้นเราก็ต้องพยายามเคลียร์ใจแล้วก็เอาความรู้สึกจริงๆนั้นออกมานะครับแล้วก็พยายามปล่อยวางความรู้สึกให้มากกว่านี้ The Fool แปลว่า freedom เราต้องมีอิสระกับตัวเองให้มากขึ้นแล้วก็ปรับมุมมองปรับความคิดปรับ mindset ใหม่เพื่อให้เรากับเขาเนี่ยจะได้แบบเหมือนไปในทางเวที่ดีขึ้นนะครับหรือว่าสมดุลได้มากขึ้นเนาะประมาณนี้แล้วคุณกับเขาอาจจะยังสามารถที่จะกลับมาคุยกันสานสัมพันธ์ต่อกันกลับมาเป็นคู่กันก็ยังพอมีโอกาสเป็นไปในทิศทางที่ดีได้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวเราอาจจะได้คิดและทบทวนแล้วว่าคุณอาจจะยังอยากมีเขาและเขาก็ทบทวนแล้วคุณเขาก็อาจจะอยากมีเราแล้วพอเรากับเขามันคอนเน็กกันได้ปัญหาต่างๆมันก็เริ่มคลี่คลายมันก็เริ่มกลับมาสู่ภาวะความรู้สึกที่ดีมากขึ้นระหว่างกันและกันได้ถูกไหมทุกอย่างก็โอเคขึ้นมันก็ไปต่อเห็นไหมครับนั่นน่ะคือความรักความสัมพันธ์ที่ดีมันก็จะเป็นทรงนี้และช่วงเนี้ยคุณค่อนข้างดูมี passion กับในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการที่อยากจะมีกันและกันเหมือนเปิดรับโอกาสของกันและกันมากขึ้นด้วยทำให้เขากับเราสามารถที่จะมีในเรื่องของการเติมเต็มความรู้สึกที่ดีให้กับกันและกันได้ดีขึ้นประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างโอเคเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นกลับมามีความรู้สึกความหวานชื่นต่อกันแล้วก็ความรักที่ลงเอยกันได้ในอนาคตข้างหน้านะครับเพียงแต่เราอย่าไปยึดติดแล้วก็อย่าไปแบบเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนกับว่า หายไปกับความรู้สึกจนเกินไปหรือว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรให้มันเร็วจนเกินไปให้เราพยายาม มีเหตุและมีผลแล้วก็พยายามเคลียร์ความรู้สึกระหว่างตัวเราเองกับตัวเขาให้มากที่สุดแล้วเราจะได้ไม่มีอะไรคาใจกันแล้วสุดท้ายเนี่ยความสัมพันธ์มันจะปรับแล้วก็ไปต่อในทิศทางที่ดีได้นะครับตามที่ไพ่แนะนำก็เป็นทรงนี้เนาะก็ฝากไว้นะครับว่าทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมไม่ใช่ไพ่บุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่านี่เป็นเพียงการอ่านไพ่แบบโดยรวมเท่านั้นส่วนใครต้องการติดต่อดูดวงแบบส่วนตัวนะครับหรือดวงของคุณคนเดียวก็ติดต่อได้ที่ Line boopaya นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ